สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ใน เนื้อหาสาระใหญ่ที่ชื่อว่าภาษาดนตรีสากลนะครับ อยู่ในส่วนท้ายๆแล้ว ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ชื่อของเสียงดนตรีสากลบนบรรทัดห้าเส้น ที่อยู่ในกลุ่มของคีย์ที่มีสมาชิกลำดับที่หนึ่งชื่อ ฟา ครับ แถวของเสียง ใดๆหรือคีย์ใดๆก็ตาม ที่มีสมาชิกลำดับที่หนึ่งชื่อฟา นะครับ แถวนั้นหรือคีย์นั้นก็จะมีชื่อว่า F ทีนี้ ถ้าตัวที่หนึ่งติดเครื่องหมาย sharp ก็จะเรียกว่าคีย์ F sharp นะครับถ้าตัวที่หนึ่งติดเครื่องหมายแฟลตก็จะเรียกว่าคีย์ F flat แต่ในกรณีนี้ของคีย์ F เนี่ย มี F sharp กับ F เฉยๆนะครับ เราดูแถวบน ตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ คีย์ F sharp มีเครื่องชื่อทางเครื่องหมาย ว่าหก sharp แปลว่าคีย์เนี้ย จะมีสมาชิกในคีย์ที่ติด sharp หกตัวด้วยกัน ติดเรียงลำดับการติดเครื่องหมายก็คือฟาโดซอนเลลามี นะครับติดครบเลยติดหกตัวเลยเหลืออีกตัวเดียวก็จะครบเจ็ดตัวนะครับ ติดแค่หกตัวก็ยกเว้นตัว T นะครับ ตัวที่หนึ่ง คีย์ F sharp นั้นถ้าเสียงต่ำลงหนึ่งเซมิโทนก็จะกลับกลายมาเป็น F natural นะครับอ่าฟาฟา sharp นั่นนะจะกลับมาเป็นฟา natural เมื่อตัวที่หนึ่งชื่อฟา natural หรือเรียกว่าเฉยๆว่าฟาชื่อคีย์ก็จะชื่อว่าคีย์ F นะครับซึ่งมีชื่อทางเครื่องหมายว่า หนึ่งแฟต คีย์นี้ติด เครื่องหมายแฟตตัวเดียวอยู่ในตำแหน่งที่ ต่ำกว่าตัวของมันเองนะครับก็ตัวเดียวนั้นก็คือตัว T flat เล่นที่ตำแหน่ง T เฉยๆไม่ได้ต้องเล่นตำแหน่งที่ต่ำกว่า T คือ T flat นะครับก็มีชื่อของตัว เสียงหรือตัวโน้ตในคีย์นี้ว่า ฟาซอนลา T flat โดเรมี ส่วนเมื่อสักครู่นี้คีย์ F sharp ยังไม่พูดถึงฟา sharp ซอน sharp ลา sharp ที โด sharp เร sharp มี sharp ฟา ฟา sharp นะครับ แปดของของคีย์ F sharp ก็จะเป็นฟา sharp แปดของคีย์ F ก็จะเป็นฟา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชื่อของเสียงสมาชิกทั้งหมดนี้ เมื่ออยู่บนบรรทัดห้าเส้น ก็ตามที่เราได้เคยรับรู้มาก่อนหน้านี้กันแล้วว่า หลังจากเครื่องหมาย กุญแจเสียง กุญแจเสียงจะบอกว่าอยู่ในช่วงเสียงต่ำหรือเสียงสูงเสียงสูงก็คือเสียงกุญแจซอนเสียงต่ำก็เป็นกุญแจฟาส่วนเนื้อหาสาระนี้เราขออนุญาตนำเสนอเฉพาะในกุญแจซอนอย่างเดียว หลังกุญแจเสียงแล้วถ้าไม่มีเครื่องหมาย sharp flat ใดๆ หลังกุญแจเสียงมันจะเป็นที่ตั้งของ เครื่องหมายบังคับคีย์ที่เรียกว่า key signature เครื่องหมายบังคับคีย์ที่ไม่มี sharp หรือแฟลตใดๆเลยสักตัวนั้นหมายถึงว่า เพลงเพลงนั้นหรือ โน้ต เพลงทั้งแผ่นนั้นกระดาษทั้งแผ่นนั้นน่ะอยู่ในคีย์ C นะครับดังนั้นในคีย์ หก sharp F sharp ของเราติด sharp ทั้งหกตัวก็ติด sharp ตามลำดับนะครับ ฟา โด ซอน เร ลา มี ติดเกือบทุกตัว ยกเว้นตัวที ผู้เล่นผู้อ่าน ผู้บรรเลงเมื่อเห็นเครื่องหมาย sharp หกตัวอยู่ตรงนี้ก็ต้องกำหนดนับรู้อยู่ในใจแล้วว่าเป็นชื่อคีย์ F sharp นะครับ กำหนดนับในใจ ในคีย์นี้มีฟาเป็นตัวที่หนึ่ง นะครับ ฟา ตัวที่หนึ่งคือฟาแต่เป็นตำแหน่งที่ต้องโดน sharp นี่ไงฮะ เพราะว่าในทั้งเพลงเลยทั้งแผ่นทั้งกระดาษนั้น ตรงไหนที่อ่านว่าฟาโดน sharp หมด อ่าตำแหน่งที่สองตัวที่สองคือซอนก็โดน sharp โดนทุกตัวยกเว้นตัวทีไงฮะ ฟา sharp เป็นหนึ่งซอน sharp เป็นสองลา sharp เป็นสามตัวทีเนี่ยเป็นตัวที natural นะครับ อ่าสี่เป็นที ห้าเป็นโดก็โดน sharp หกเป็นเรก็โดน sharp เจ็ดเป็นมีก็โดน sharp และตัวที่แปด ก็คือตัวที่หนึ่ง แปดนี้ เป็นฟาฟา sharp นะครับโดนตำแหน่ง sharp แต่ถ้าเป็นในโน้ตอักษรไทยก็จะเป็น ฟา sharp อ่าฟามีจุดบน อ่าแต่ตอนนี้เขามีที่ตั้งของเขาชัดเจนก็ไม่ต้องมีจุดบนใดๆนะครับและนี่ก็คือสมาชิกทั้งหมด ที่ อยู่ในคีย์ F sharp นะครับถ้าอ่าน ตาม ภาษาไทย ก็จะอ่านว่าฟา sharp ซอน sharp ลา sharp ที โด sharp เร sharp มี sharp ฟา sharp แต่ถ้าอ่านออกเสียง วรรณยุกต์ดนตรี ก็จะได้ฟาซอนลาทีโดเรมีฟา ฟามีเรโดทีลาซอนฟา นะครับ นี่ก็คือสมาชิก ในคีย์ F sharp ในคีย์ทางแฟลต ในเมื่อคีย์ทาง sharp ใช้ไปแล้วหกตัว ยังไม่ได้ใช้คือตัว T นั่นคีย์ทางแฟลตคือคีย์หนึ่งแฟลตคีย์ F จะติดแฟลตเพียงตัวเดียวคือคือตัว T ในขณะที่เราเปลี่ยนคีย์นะลบตรงนี้ทิ้งปั๊บ ถ้ายังปล่อยค้างไว้เป็นคีย์ C เลยนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องเขียนเครื่องหมาย key signature ให้กับคีย์หนึ่งแฟลตนี้นะครับ ก็เขาติดตัวเดียวเองก็คือตัว T ชื่อของตัวโน้ตหรือชื่อของเสียงที่เป็นตัวโน้ตแล้วอยู่บนบรรทัดห้าเส้นยังคงอยู่บนตำแหน่งเดิมของแต่ละชื่อนะครับ แต่ว่าขณะนี้เครื่องหมาย key signature เปลี่ยนไปแล้ว ก็จะทำให้หนึ่งฟาซึ่งเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นฟา natural สองเป็นซอนก็เป็น natural คือตำแหน่งปกติของเขา ถ้าเป็นบนเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดก็คือแป้นสีขาวล้วนนะครับสามก็จะเป็นลานะครับตำแหน่ง natural อ่านอ่านชื่ออย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องออกเสียงนะครับสี่จะเป็นตัว T แต่ตัว T นี้โดนแฟดไงฮะโดนแฟดห้าห้าก็จะเป็นตัวโดหกก็จะเป็นเรเจ็ดก็เป็นมีแปดก็เป็นฟาอันนี้ครับ ถ้าอ่านชื่อเรียงตามลำดับชื่ออ่านในแบบภาษาไทยก็ฟาซอนลาทีแฟดโดเรมีฟาแต่ถ้าอ่านชื่อออกตามวรรณยุกต์ด้วยก็เป็นฟาซอนลาทีโดเรมีฟาย้อนฟามีเรโดทีลาซอนฟาครับก็ภาพรวมก็ไปหมดแล้วก็สรุปรวมว่าถ้าถ้าท่านผู้มีเกียรติเห็นฮะเห็นเครื่องหมาย sharp หกตัว ผมเขียนชื่อทางเครื่องหมายเนาะหก sharp ก็แปลว่าเห็นเครื่องหมาย sharp อยู่ตรงเนี้ยหกตัวนั่นแหละแปลว่าชื่อคีย์ F sharp แต่ถ้าเห็นเครื่องหมายแฟดเพียงหนึ่งตัว ก็เขียนว่าหนึ่งแฟดนะครับชื่อทางเครื่องหมายก็คือหนึ่งแฟดอ่าก็แปลว่าชื่อคีย์ F และนี่ก็คือเรื่องราวของชื่อของเสียงดนตรีสากลบนบรรทัดห้าเส้น ที่อยู่ในกลุ่มของคีย์ที่มีสมาชิกลำดับที่หนึ่งชื่อฟา กรอคลิปกรอเทปกลับไปเยอะๆ หลายๆ ครั้งหลายๆ เที่ยวแล้วก็พิจารณาตามนะครับ เข้าใจไม่ยากหรอกครับ ก็ขออนุญาตจบสาระของคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ